สวัสดีครับนะครับวันนี้นะฮะพบกับผมเช่นเคยนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับวันนี้ก็อีกแล้วนะครับนำรถมาส่งมอบลูกค้านอกสถานที่นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับลูกค้าไม่สะดวกไปรับรถที่กรุงเทพนะครับผมก็ขับรถมาส่งให้ลูกค้าด้วยตัวเองนะครับอ่าตอนนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะมารีวิวนะครับก่อนส่งมอบนะครับรุ่น Xpander Cross สีขาวมุกนะครับโปรโมชั่นแต่งเต็มนะครับลูกค้าใช้สิทธิ์ข้าราชการอีกแล้วนะครับคันนี้นะฮะก็มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ Xpander Cross นะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ลูกค้า request มานะครับอยากได้เป็นสีดำด้านก็จัดให้นะครับทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เป็นด้านล่างนะครับชุดสเกิร์ตนะครับ Sport Rider นะครับ วี สาม แต่ไม่เอาหูจูงสีแดงนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งหูจูงมาให้ลูกค้านะครับก็ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับตัวนี้จัดการให้เลยนะครับแล้วก็มาทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับสีโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับก็ลูกค้าก็ request มาอยากได้เป็นสีโครเมียมก็จัดการให้นะครับตัวนี้แถมให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเป็นสิทธิ์ข้าราชการนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นชุดบันไดข้างนะครับตัวนี้รถเราทำการล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราลุยฝนมานะฮะพายุนี้พายุเข้านะครับก็เป็นชุดบันไดข้างนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับเอ่อ Xpander นะครับเป็นเบ้ามือนะครับทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นคิ้วกันสาดสี่ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นฝาครอบถังน้ำมันนะครับ สีโครเมียมนะครับอ่าสีโครเมียมตัวนี้มีทั้งสีดำแล้วก็สีโครเมียมนะแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็คุณลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับว่าเป็นสีดำด้านรถอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยอีกสองจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับก็จะเป็นตัวสีดำตัวนี้นะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับเป็นทรง วี สาม ท่อเหลี่ยมคู่นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้ก็ ใช้งานได้จริงนะครับเวลา เหยียบเบรกนะครับแตะเบรกก็จะมีไฟขึ้นด้านล่างด้วยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับก็สามารถเปิดจากทางท้ายรถได้เลยนะครับเปิดปิดท้ายรถได้แล้วก็ที่กุญแจรีโมทได้แล้วก็เปิดปิดทางด้านหน้าได้นะครับตรงข้างๆพวงมาลัยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นชุดพรม วี ไอ พี นะครับทั้งคันเลยนะครับแล้วก็จะมีถาดท้าย Xpander ให้ด้วยนะครับส่วนชุดพรม Xpander Cross นะครับที่มาจากรถนะครับที่มาจากศูนย์นะครับตัวนี้เราก็แถมให้คุณลูกค้าด้วยนะครับอ่าเผื่อลูกค้าใช้ไม่ใช้อนาคตก็เอาไปลองพิจารณาดูว่าจะ ใช้ยังไงก็ เอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็แถมให้คุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็เป็นชุด gift set ทำความสะอาดรถนะครับก็จะมีชุดที่เคลือบสีรถภายนอกนะครับแล้วก็เป็นตัวแว็กคอนโซลภายในนะครับรวมถึงเบาะด้วยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานแล้วก็มีผ้าอีกผืนหนึ่งนะครับอยู่นี้นะครับใช้งานได้จริงตัวนี้นะครับแถมให้ลูกคุณลูกค้าด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีโปรโมชั่นเคลือบแก้วนะครับก็จะมีใบรับประกันให้คุณลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองปิดให้ดูให้ดูก่อน อ่าปิดจากด้านท้ายนะครับ ก็ตัวนี้เป็นที่แจ้งไปนะครับ ก่อนคลิปก่อนๆนะครับ เป็นตัวกล่องทองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นล็อกสองชั้นนะครับ ก็เสียงค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็มาดูด้านในนะครับ ด้านในนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ ด้านหน้าด้านด้านฝั่งอ่าเหยียบขึ้นเลยนะครับ ก็จะเป็น scuff plate นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่า ตัวนี้ตอนนี้แดดส่องก็อาจจะไม่เห็นไฟนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ชุดพรมนะครับ ด้านในนะฮะ เป็นชุดพรม วี ไอ พี นะครับ สีดำตัดด้ายแดงนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ แถวหนึ่งแถวสองแถวสามรถรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจอแสดงผลนะครับ จอแสดงผลด้านหลังนะครับ เป็นสิบนิ้วนะครับ จอกลางนะครับ ก็ด้านหน้าแสดงผลยังไงก็ด้านหลังก็จะแสดงผลอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิด ฟังก์ชันของกล้องบันทึกหน้ารถอยู่นะครับอลองดูใกล้ๆนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ฟังก์ชันของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ จอด้านหน้านะครับ ก็อัปเดตมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ YouTube หรือว่าลูกค้าจะดาวน์โหลดจุกอะไรเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็มี scuff plate นะฮะ แอล อี ดี แล้วก็เป็นบันไดข้างนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับตัวเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถแจ้งเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่จะรีโมทแล้วก็ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ อ่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลย แล้วก็ระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็วนะฮะแล้วก็จอหน้านะครับ จอหน้านะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นฟังก์ชัน สิบ นะครับ เป็นฟังก์ชันล่าสุดเลยนะครับอ่าฟังก์ชันล่าสุดเลย แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ตัวนี้ก็แถมให้คุณลูกค้าด้วย แล้วก็ด้านล่างนะครับอ่าด้านล่างนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว fast charge นะครับ ยู เอส บี นะครับ สามารถชาร์จแบตได้สองช่องนะครับ ด้านล่างเลย อ่า เป็นสีฟ้าๆนะฮะตัว แอล อี ดี นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีอ่าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นพวก พวงกุญแจ แล้วก็พวกระบบปลดล็อกต่างๆนะครับ ก็แถมให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว แต่โปรโมชั่นหลักๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะก็จะมีพวกจอหน้าจอกลางนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้า แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับแพ็กเกจเคลือบแก้วนะครับ แล้วก็ชุดพรม วี ไอ พี ระบบปลดล็อกต่างๆนะครับ ของแถมทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นสิทธิข้าราชการนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนี้เซตเดียวกันเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรยังไงนะครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับ ก็เรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือตามงบที่ลูกคุณลูกค้าต้องการนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่น บำรุงรักษา ห้า ปีนะครับ ที่แถมให้คุณลูกค้าฟรีนะครับสำหรับแคมเปญดอกเบี้ยปกตินะครับ แคมเปญดอกเบี้ยปกติ หรือถ้าเป็น แคมเปญดอกเบี้ยต่ำนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า คือลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี ตัวนี้จะไม่ได้บำรุงรักษานะครับ เพราะว่าเป็นแคมเปญตัวเลือก หรือถ้าลูกค้าเลือกเป็นตารางดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ลูกค้าก็จะได้บำรุงรักษา ห้า ปีไปด้วย ซึ่ง จะคุ้มจะแตกต่างยังไงก็คือแล้วแต่คุณลูกค้าพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ส่วนโปรโมชั่นของแถมนะครับ ผมก็แถมให้ตามนี้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ วันนี้ขอจบรีวิวให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ Supตั้มนะครับ จากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์เดี๋ยวจะส่งอ่าเดี๋ยวจะลงพวก contact นะครับ พวกเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ แล้วก็ฝากรบกวนติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับเซลต้ามิตซูบิชินะครับ สาขานวมินทร์นะครับ หรือว่าเข้าไปติดตามที่ทางเพจก็ได้นะครับมิตซูบิชิสาขานวมินทร์หรือ มิตซูโปรแรง by Supตั้มนะครับอ่าแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับ ก็โชว์รูมมิตซูบิชิบริการด้วยใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น อ่าเพจ ทั้งสองเพจเนี่ยคือเป็นเพจของผมเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถติดตามโปรโมชั่นหรือข่าวสารอื่นๆ เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มีจัดส่งรถให้ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ